Discord ไว้ วันนี้เราจะมาสุ่ม นี่ นี่เราจะเอาตัว ถ้าเกิดหนูได้ขึ้นมานี่ จะดีมากเลย คือชิง
อืม
หนูจะแบบ <gasps> หนูจะกดแล้วนะ
อืม
หนึ่ง สอง สามทุกคนคะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับทุกคนแทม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 เอ๊ะ
อืม
เออจบละ
เสียใจด้วย
คือชิงของหนู
อืม อืม
อ่า
อืม
มีดาบอะไรบ้างไหม อุ้ย อุ้ยก็ตัวแบบพี่เลยนี่ใช่ไหม
อืม อืม
โอ้ทุกคนครับเราได้น้องตัวนี้มา โอ้ย ถือว่าโอเคไหมโอเคนะหนูว่า เอามาเล่นแทนตัว damage ไฟ อ่ะนะ เปิดเสียงเกมก่อน ทุกคนครับ
อืม
ทุกคนครับ หนูได้แล้วครับทุกคน เกิดตัว L แล้วเราก็จะเอา ทีมหนึ่ง เราจะเอาน้องคนนี้ออกไปนะคะ ออกไปเลย
อืม
แล้วเราก็จะเอาน้องคนใหม่มา อ้าว เพิ่ม
佐料带全了。
นี่น้องคนใหม่ อย่า อย่า เดี๋ยวขอไปลองสู้ เอาตรง นี้ไหม teleport รอแล้วก็รอรอรอ
เฮ้ย
มีอะไรให้หนูสู้บ้าง โอ้ยนั่นไงนั่นไงใช่ไหมอุ้ย นี่ครับทุกคน จึบจึบ น้องเวลหนึ่ง
热乎热乎嘛！开。
ไม่ไม่คิดว่าจะได้นะเนี่ย เผาเลย ไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย อ่ะ ได้ โอ้ ไฟเหรอจ๊ะ ตัวที่สาม นี่ เอาน้องตัวที่สี่มา
开锅了，开锅了！
ตัวอี
耶！
นี่ชอบมากเลยน้องเผาไฟ เผาเลยลูก เผาเลย อายุ
锅吧，喷火！
เผาไปลูก
还挺疼的，嗯。
โอ้ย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  อย่า ตายซะเถอะ
还挺疼的，嗯。
โอ้ยน้องน่ารักมากเลย หนูให้น้อง กินอันนี้กัน ปึ๊บ อยากใช้อันตี อยากใช้อันตี เฮ้ย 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 มีไหมแถวนี้ อยากจะคนนี้นี่ แถวนี้มีไหมเอ่ย ฮึบ ฮึบ
热乎热乎嘛，
เผาไฟ
还挺疼的，嗯。
เราจะได้ใช้อันติแล้ว
哇！救命啊！食材大人！开锅了，开锅了！
เผาไฟเลย เยี่ยม สู้ๆ
还挺疼的，嗯。
คิว โอ้โคตรเท่
มีคนผมเล่นจบโปรแล้ว
โอเค
โคตรเท่เลยโคตรเท่
โอ้ยชอบมากเลยน้องแบบ
น้องเซียงหลิง
น้องแบบน่ารัก
น้องเซียงหลิง
ว้า จบการรีวิวครับทุกคน
ตุ่มไม่ตุ่มไม่
ตัวใหม่ ใช้ไร
ตุ่มอีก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 
อยากสุ่มเหมือนกันนะแต่มันมีไม่พอแล้วอะ
เติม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 
อันอันนี้คือตัวที่พี่ได้หรือเปล่า
เติม
เฮ้ยอยากได้ตัวเคอชิงอ่ะตัวนี้ อันนี้ก็ได้นะ น่ารักมากเลย <sighs> สำหรับวันนี้ก็พอเท่านี้แหละค่ะทุกคน บ๊ายบาย
เติม
<laughs> จบ
เติม